สวัสดีครับนะครับพอดีว่าวันนี้คลิปที่ผมจะมาทำเนี่ยก็คือว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับว่า คือปัญหาผมตอนนี้เอาพูดตรงๆคือ ผมเนี่ยจะไปเดือนหน้าจะไปญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้ว ผมเนี่ยอยากจะเอากล้องฟิล์มไปสัก2ตัวก็คือเป็นพวกเก็บ rangefinder หรือเป็น SLR เนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็เป็น คล้ายๆเหมือนพวก compact เนี่ยตัวหนึ่งนะครับแต่ปัญหาคือ เมื่อปีที่แล้วผมไปญี่ปุ่นมานะครับผมมีกล้องแค่ตัวเดียวคือ fm2 นะครับแล้วตอนนั้นผมก็กะว่า ผมเนี่ย แค่นี้พอแล้วกล้องฟิล์มพอแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเป็นโรคกล้องงอกขึ้นมาครับเลนส์งอกขึ้นมาก็คือเต็มโต๊ะแบบปัจจุบันนี้นะครับ พอมันมีหลายตัวปัญหาเกิดขึ้นแล้วดิ แล้วผมจะเอาตัวไหนไปเที่ยวดีวะเวลาไปทั้งทีถูกไหมครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีแต่ละคนเนี่ยลองมาแชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังก็ได้ครับแบบพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ว่า ถ้าเป็นพี่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยจะเลือกตัวไหนไปกันบ้างนะครับก็ผมจะให้ดูแล้วกันว่าผมมีกล้องอะไรบ้างแล้วช่วยผมเลือกหน่อยนะครับโอเคนะครับ มาดูที่ฝั่ง rangefinder กับ SLR ก่อนผมมีเนี่ยก็คือ yashica electro 35 นะครับตัวนี้นะครับก็ผมไปลองถ่ายมาผมก็ชอบมากนะครับยิ่งถ่ายขาวดำนี่สวยมากๆตัวหนึ่งที่ถ่ายแล้วแบบเลนส์คมมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายเนาะมันแค่แบบเลื่อนแค่ F เองอะปรับแค่ F เองอะแล้วก็ที่เหลือ กล้องจะเป็นตัวคำนวณให้หมด speed shutter นะครับ โอเคมาตัวต่อไปนะครับ บางคนบอกเอ้ยนี่มันเป็นงานอวดกล้องหรือเปล่าโห คือจะว่าผมอวดหรอก็ไม่ได้เชิงอวดหรอกนะเพราะว่ากล้องที่ผมมีมันก็ไม่ได้ราคาสูงนะครับถ้าเกิดเป็นพวก Leica เป็นพวก Contax เป็นพวก Contax น่าอวดหน่อยนะครับโอเคอีกตัวนึงผมมีก็คือเป็น Canon 7 นะครับตัวนี้วัดแสงตรงนะครับแล้วก็ที่ผมชอบคือแบบ คือมันก็ดูแบบนี่ดีนะดูแบบ คลาสสิกดีนะครับแล้วก็ผมมีเลนส์ M39 เนี่ยนะครับหรือ LTM เนี่ยที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือมี2ตัวก็คือมีตัวแรกคือเป็นตัว Jupiter 35 f 2.8 นะครับนะฮะตัวนี้ก็ถ่ายมาแล้วก็แบบเท่ดีแล้วก็เป็นเลนส์หนึ่งที่แปลกมากๆนะครับ ดูนะฮะเป็นเลนส์ที่แปลกมากตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป2ตัวตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะเห็นไหมตัวท้ายมันจะเป็นนูนๆไปอย่างนี้นะครับตัวเนี้ยก็เอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็น <coughs> กล้อง ใช้ฟิล์ม120เป็นมามิยานะครับ Auto Bat B นะครับก็ตัวนี้ก็ช่องมองสะอาดมากผมเคยลองถ่ายมาสัก2ม้วนดูก็ ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ภาพคมมากมามิยาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องความคมนะครับพอๆกับ yashica ได้เลยนะครับแล้วก็แต่ปัญหาคือมันหนักอ่ะผมก็ลังเลว่าผมจะเอาไปดีไหมหรือว่าควรเอาไปแค่แบบเบาๆพอเพราะว่าผมไปเที่ยวโตเกียวเนี่ยประมาณ5วันนะครับแล้วก็กะว่าจะมีการถ่ายแบบเหมือนกับว่า vlog ด้วยว่าแบบเอากล้องฟิล์มไปถ่ายต่างๆภาพเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวไปก็คือเป็นตัวนี้ Exa 1B นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาเพราะเรื่องเดียวเลย ช่องมองบนนี่ช่องมองบนนะครับแล้วก็เป็นเมาส์ M42 แต่ข้อเสียข้อเดียวเลยคือ speed shutter มันมีแค่ 175 นะครับแล้วก็เป็น manual นะครับไม่มีวัดแสงในตัวนะเราก็ต้องใช้หลักการ36 เองหรือใช้แอปมือถือเองนะครับที่คลิปที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมใช้หลักการ36 พอได้นะครับก็เลยไม่ worry แล้วว่ากล้องจะมีวัดแสงไม่มีวัดแสงนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเป็น นี่ เฟส1นะครับหรือ Leica Copy นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนผมหิ้วมาให้จากรัสเซียตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบว่ามันตัวเล็กอะพกพาง่ายนะครับแล้วก็ใช้เลนส์เมาส์ M35 นะครับเอ้ย M39 โทษทีนะครับมาดูต่อไปต่อไปก็คือเป็น นะครับ Pentax นะครับ SV นะครับเมาส์ M42 นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีวัดแสงในตัวนะครับ แล้วก็เลนส์ที่ผมเอามาใส่คู่กันก็คือเป็น29 มิล 2.8 Carl Zeiss นะครับก็เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเก็บสะสมไว้อยู่นะครับแล้วก็ถ่ายออกมาก็โอเคเลยนะครับด้วยความที่มันเป็นไซส์คมสีจัดจ้านนะครับก็คือผมกะว่ารอบที่แล้วผมเอาตัวนี้ไปใช่ไหม fm2 เนี่ยหรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมเอาอีกรอบหนึ่งผมว่ามันก็จริงๆมันก็เป็นกล้องที่ไว้ใจได้นะครับแต่ครั้งที่แล้วผมไปเนี่ยผมวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ในสถานีรถไฟที่โอซาก้า กระแทกตัวเนี่ยปักปักปักอะไรเงี้ยนะครับ วัดแสงเสียอ้าวนะครับก็เอากลับมาไทยมาซ่อมตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องของการวัดแสงไม่รู้เรื่องของอะไรทั้งสิ้นก็ถ่ายมั่วๆไปนะครับเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับว่ารูปที่ผ่านจากการถ่ายรอบที่แล้วมาใช้ตัวนี้ไปเพราะรอบที่แล้วผมมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับกล้องฟิล์มตัวเดียวกับกล้องดิจิตอลที่ผมใช้อยู่อัดอยู่ปัจจุบันก็คือเป็น A7 II นะครับโอเคนะครับก็ ให้ดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Pentax Me นะครับข้อดีของ Pentax Me คืออะไรนะครับก็คือ Pentax Me นะฮะ นะครับ มันเป็นเมาส์ PK นะแต่ผมเนี่ย แปลงออกมานะครับแปลง ใช้อะแดปเตอร์ แปลงออกมานะครับนี่มีอะแดปเตอร์นะครับเป็น M42 to Pentax นะครับทำให้เราสามารถเอาเมาส์ M42 นะครับมาใส่ได้เพราะเมาส์ Pentax PK ผมว่าก็หายากผมจริงผมมีอยู่หนึ่งตัวนะแต่ผม ไม่ได้ใช้นะครับก็ นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นม้าลาย 51.8 นะครับช่วยจับคู่หน่อยละกันเนาะผมกะว่าผม ในใจผมก็อยากจะเอา Pentax Me ไปนะครับแต่มันตัวเนี้ยนะครับก็เล็กดีด้วยนะครับเล็กกระทัดรัดดีแล้วก็เป็นกึ่ง auto นะครับในกึ่ง auto หมายความว่าเราแค่ ขึ้นฟิล์มเลือกรูรับแสงนะครับแล้วก็ โฟกัส ถ่ายได้เลยไม่ต้องมานั่งปรับ speed shutter แล้ว กล้องคำนวณวัดแสงกับคำนวณ speed shutter ให้เรียบร้อยเลยนะครับมีโหมด auto นะครับและตัวเล็กมากนะครับก็กะว่าหรือจะเอาตัวนี้ไปดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาเลนส์ f2 ไปตัวหนึ่งนะครับเป็นระยะกว้างหน่อยคือ50ไอ้29 2.8 นะครับก็น่าจะโอเคใช่ไหมคราวนี้ หรือว่าผมจะเอา fm2 เหมือนเดิม fm2 เนี่ยผมมีเลนส์ของมันอีกก็คือมี3เป็นเลนส์ซูมนะครับของ Nikon เนี่ย35 70 75 หรือเปล่านั่นแหละเลนส์ซูมตัวหนึ่งนะครับ ก็ สามารถใช้กันด้วยกันได้นะครับอันนี้มาดูฝั่ง Compact บ้างนะครับว่าเป็นยังไงฝั่ง Compact ผมนะครับโอเคนะครับ ฝั่ง Compact เนี่ยก็จะมีตัวแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่จะเอาไปก็คือเป็น Minolta PS นั่นเองนะครับซึ่งเลนส์มันก็24 มิลนะครับแต่ปัญหาคือ มันถ่ายได้แต่พาโนรามามันปรับเป็นธรรมดาไม่ได้นะครับก็แบบยังลังเลอยู่แต่ผมเห็นคนที่เขาลงในเพจนะครับ ลงในกลุ่มเนี่ยใช้ PS เนี่ยไปถ่ายเนี่ยสวยมากนะครับ หรือว่าผมควรจะเอา Compact ไปสัก 2-3 ตัวแล้วสลับวันกันถ่ายวันนี้เอาตัวนี้ไปวันนี้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ มีตัวนี้นะครับ Fuji Travel Mini นะครับเป็นเลนส์ fix นะครับก็จะเป็นเลนส์ fix ที่28 มิลนะครับกับ45 มิลหมายความว่าเป็นเลนส์ fix ที่ปรับระยะได้แค่2ระยะก็คือ48กับ28กับ45 มิลเท่านั้นนะครับก็เป็นเลนส์ตัวที่ผมลองไปถ่ายดูผมว่าภาพก็คมใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สวยเลยนะครับนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ผมเพิ่งลงขายไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันผมเองเนี่ย ก็มี compact หลายตัวตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็คือของ Kyocera แล้ว เลนส์วายกว้างๆก็คือ28 มิลนะครับ ซูมได้ถึง50 มิลนะครับก็เป็นเลนส์ตัวที่เล็กๆน่ารักดีนะครับแล้วก็ น่าพกพานะครับก็คิดอยู่ว่าเนี่ยน่าจะโจทย์ไปนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงดีเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีรูปถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับว่า รูปที่ผมไปถ่ายมาจาก Nikon fm2 เนี่ยนะครับเลนส์ 50 1.4 ที่ผมเอาไปถ่ายมาปีที่แล้วเนี่ยครับรูปจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆช่วยตัดสินใจหน่อยแล้วกันว่าผมควรจะเอากล้องตัวไหนไปนะครับ yashica ดีก็ดีเนาะผมเห็นคนก็ถ่ายสวยนะครับที่ญี่ปุ่น Canon 7 ก็ดีนะครับ120 มีตัวเดียวนะครับถ้าเกิดจะถ่าย120ก็คงเอาตัวนี้ไปนะครับแต่ผมมันก็หนักอยู่นะครับก็ยังคิดอยู่ว่าจะแบกไหวไหมนะครับไปเที่ยวด้วยแล้วก็เดินด้วยนะครับดิจิตอลอีกตัวหนึ่งอีกนะครับ แล้วก็หรือว่าผมจะเอา ตัวนี้ไปดีเล็กๆกระทัดรัด เปลี่ยนเลนส์ได้ด้วยนะครับแต่ ก็สวยดีนะครับ ตัวไหนดีวะตัวไหนดีวะ เลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะครับไงก็เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลหรือว่ายังไงหรืออยากเห็นตัวไหนเอาไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ บอกผมได้นะครับแล้วก็ช่วย กันคอมเมนต์ช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับชอบกด Subscribe ได้นะครับขอบคุณมากครับ